แกะยัง เฮ้ยอย่าทิ้งใต้โต๊ะนะเดี๋ยวไปทิ้งถังขยะให้ครูด้วย เร็วๆ จับคนช้าหนึ่งคนใครแกะคนสุดท้ายโดน เร็ว อ้าว ครูจะอยู่ด้านหลังของพวกเราทุกคนหันหน้าไปที่กระดานแล้วชูขึ้นมา ไม่ต้องชูสูงมากเอาพอประมาณให้ครูเห็นอ้าว ไหนขึ้น15ค่ำให้ครูดูดิ เธอเห็นแบบไหนครูเห็นแบบนั้นขึ้น15ค่ำเร็วชูขึ้นมา ใครยังไม่ชูเดี๋ยวเอาหนังยางไปดีด อยู่ไหนของเธออะแกะดิแกะสิ ขึ้น15ค่ำหันด้านมืดมามัน เดี๋ยวก่อนครูจะเอาอาวุธนำวิถียิงเดี๋ยวนะ เอาหนังกระติกมายิงขึ้น15ค่ำ นักเรียน โลกมันหมุนรอบตัวเองจากทิศตกไปทิศออกเราจึงมองเห็น ทั้งดวงอาทิตย์ทั้งดวงจันทร์เนี่ยขึ้นทางทิศออกไปทางทิศตะวันตกใช่ไหมเพราะฉะนั้น อ้าว อันนี้ขึ้นอะไรนะ ขึ้นอะไรนะ ขึ้น15ค่ำไหนค่อยๆทำด้านแรม1ค่ำมันต้องหมุนด้านไหน เดี๋ยวโดนเลยไอ้ที่หมุนซ้ายเนี่ยเดี๋ยวโดนเลยแรม1ค่ำก่อนเมื่อกี้ถูกแล้ว เอาแรม1ค่ำมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอแรม2ค่ำ แรม3ค่ำ แรม8ค่ำ แรม8ค่ำนี่ครึ่งลูกใช่ไหมครับไหนดูซิใครยังไม่ครึ่งลูก อ้าวมีคนผิดครับมีคนเมื่อกี้หมุนด้านไหนเมื่อกี้หมุนด้านไหนฮะ โอเค แรม12ค่ำ12ค่ำอยู่12ค่ำอยู่ แรม15ค่ำ เห็นไหม มืดเลยไหม มืดเหมือนหน้าเธอเลยไหม อ้าวขึ้น1ค่ำ เยอะเกินเยอะเกินขึ้น2ค่ำ3ค่ำ4ค่ำ5ค่ำ6ค่ำ7ค่ำ8ค่ำครึ่งหนึ่งไหม มีคนผิดครับ สายทิพย์จันทร์ครับ ไอ้นี่ก็ผิดครับนี่ก็ผิดครับ ขึ้นนะครับขึ้นนะครับขึ้นขวาตกแรมซ้ายออกครับ แสดงว่านักเรียนหมุนด้านไหนเนี่ยทวนเข็มหรือตามเข็ม ทวนใช่ไหม เมื่อกี้ขึ้นเท่าไหร่ละ ขึ้นฮะ ขึ้นไปครับขึ้น9ค่ำ10ค่ำ11ค่ำ12ค่ำ13ค่ำ14ค่ำ15ค่ำสว่างเต็มดวงไหม เอาหมุนช้าๆเอาแรม1ค่ำเร็วแรม1ค่ำหมุนช้าๆเร็ว ตืดวู วันพระอีกแล้วเอาตืดหมุนต่อหมุนต่อหมุนต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดวงจันทร์หรือทอร์นาโดเนี่ย หมุนซะหมุนติ้วเลยหมุนด้านไหนทวนเข็มหรือตามเข็ม ทวนเข็ม เพราะฉะนั้นเราก็เอามาเทียบกันนี่เทียบกับตารางนี้ได้ไหม เทียบกับตารางนี้ได้ไหม ได้ เดี๋ยวครูชี้แล้ว พวกเราทำนะ คนข้างหลังดูด้วยถ้าคนข้างหน้าผิดเนี่ยตืบเลย ดู มีการหมุนย้อนมีการหมุนย้อน เฮ้ย มืดด้านไหน มืดด้านไหน มืดด้านขวาเธอต้องเอาของเธอเป็นหลักนะอย่าครูอยู่ข้างหน้าไม่ใช่นะ เฮ้ยเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่า คิดออกละ คิดออกละสอบดีกว่าสอบ จะให้ถือลูกปิงปอง จะให้ถือลูกปิงปอง3ลูก แล้วก็ครูจะเอาโฟมเขียนไว้เสร็จแล้วครูก็เป่านกหวีดปี๊ดให้เธอวิ่งไปที่โฟมนั้นแล้วดูว่ามันเป็นขึ้นกี่ค่ำแล้วให้เธอปัก เอาเนี้ยเอาอันเนี้ยเอาอันเนี้ยปักจึ๊กเสร็จแล้วเราก็ไปตรวจ ถ้าถูกข้อละ2คะแนน ถ้าผิดลบ 5
นิทา
เพิ่มความกดดันเว้ยเพิ่มความกดดัน อะไรนะ ใครไม่เล่นหัก10คะแนน ไหนลองขอลองอีกทีหนึ่ง15 ค่ำ15 ค่ำ เธอมองไปข้างหน้าเธอมองลูกของเธอข้างหน้าครูจะมองจากด้านหลัง8แรม8ค่ำ แร เฮ้ยสุดแรม8ค่ำ แรม8ค่ำ สุด แรมซ้ายออก ขึ้น8ค่ำ ขึ้น8ค่ำ มีฟูฟับฟูฟับเอาฟูฟับ ขึ้น15ค่ำ แรม15ค่ำ อ้าวเขาแรม15ค่ำไอ้นี่ขึ้น15ค่ำอยู่คนเดียว เดี๋ยว ขึ้น8ค่ำ ขึ้นขวาตกแรมซ้ายออกอ่ะรู้ยังว่าทำไมถึงให้ท่องอ่ะ แรม8ค่ำ ขึ้น8ค่ำ แรม8ค่ำ ขึ้น7ค่ำ ขึ้น7ค่ำ มันก็ใกล้เคียงกับ8ค่ำเมื่อกี้อ่ะ ได้ไหม นี่แหละเอาอีก4อันนี่แหละ เอาไว้ข้อละกี่คะแนนนะ2คะแนนผิดลบข้อละ5สนุกไหม สนุกไหมหมุนดวงจันทร์อ่ะสนุกไหม
สามารถกดติดตามความรู้ใหม่ๆได้ที่ www.sil2thai.org ครูแชมป์ .com และ Facebook ศิษย์ครูแชมป์ครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องศิษย์ครูแชมป์ด้วยนะคะ